ตอนนี้เหมือนกับว่ากระแสต่างๆของเกาหลีใต้จะไม่ค่อยดีนักนะคะ หลังจากที่กระแส K-pop เนี่ยเรียกว่าเสื่อมความนิยมอย่างมาก รวมถึงกระแสแบนเกาหลีจากทั่วโลกไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้น โดยหลายๆคนนะคะก็มองว่าเพลง K-pop เนี่ยเหมือนกับเป็นเพลงแนวเดียวกัน เทรนด์การฟังนั้นเปลี่ยนไม่ได้เลย เหมือนกับว่าแนวเพลงแดนกิมจิเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเทรนด์เดียวกัน พอพังก็เลยพังไปทั้งระบบ และที่สำคัญตอนนี้กระแสแบนเกาหลีก็เรียกว่าไปไกลมากๆ ไม่ได้มีเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น บางคนก็บอกว่าตอนนี้ J-pop เริ่มจะกลับมาโด่งดังแล้ว และในส่วนของ T-pop ก็เริ่มจะเจาะตลาด Southeast Asia ได้ และที่สำคัญขนาดวัยรุ่นเกาหลีเองก็ยังนิยมเพลงของทางญี่ปุ่นอย่างมาก เพราะว่ามีคอนเสิร์ตจากทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไปจัดที่เกาหลีใต้ค่อนข้างจะบ่อย แล้วก็มีกระแสที่เริ่มกลับมาในส่วนของอนิเมะเขาบอกว่าเป็นกระแสหลักเกือบจะทุกประเทศแล้ว และยิ่งมากไปกว่านั้นค่ะ J-pop ก็มาหลายๆแพลตฟอร์ม เริ่มจะเยอะแล้วก็สามารถเข้าหาได้ง่าย ทั้งๆที่งานเนี่ยก็ไม่ได้แย่กว่า K-pop เลยซึ่งมีบางคนนะคะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับกระแส K-pop หรือว่าพวกซีรีส์เกาหลี ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแพ้ซีรีส์จีนไปแล้ว เพราะว่าซีรีส์จีนเนี่ยไม่ว่าจะเนื้อเรื่องก็ดูดีน่าติดตาม ฉากก็สวยงามมากๆ เรียกว่าซีรีส์จีนเนี่ยเขาลงทุนกันค่อนข้างสูง พระเอกก็หล่อมาก นางเอกนี่สวยสุดๆ เรียกว่าซีรีส์จีนทุกๆเรื่องเนี่ยน่าติดตามกันมากๆค่ะ และตอนนี้ก็มีกระแสในโซเชียลเยอะอยู่เหมือนกันบางคนนะบอกว่าสงสัยเนี่ยเขาจะเอือมกับสันดานของคนประเทศเกาหลีมากกว่าค่ะ เพราะว่านักร้องนักแสดงเกาหลีหลายๆคน เรียกว่ามีข่าวเช้าค่อนข้างจะเยอะ พฤติกรรมของคนเกาหลี เวลาคนต่างชาติมาเที่ยวเกาหลีก็แบบไม่สนใจเลย ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่า J-pop นี่ชอบมาตั้งแต่สมัยยังสาวแล้วค่ะ ส่วนหนังจีนก็สนุกหลายเรื่องตั้งแต่สมัยก่อน ตอนนี้หนังจีนก็ยังสนุกอยู่บางคนก็มองนะคะบอกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้นักร้องเกาหลีมีแต่ไอเดียที่แบบค่อนข้างจะตันตามฝั่งอเมริกา มีออกมาเป็นวงโหลๆค่อนข้างจะเยอะ เพลงก็ไม่ได้โดนใจ ตอนนี้เหมือนกับว่ากระแสเพลงเกาหลีเริ่มจะหมดแล้ว ดังยังสู้หมอลำไทยไม่ได้เลย บางคนนะคะก็บอกว่าฉันรู้สึกว่าตอนนี้กระแสจีนจะเริ่มมามากกว่านะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่านักร้องเกาหลีจะมีการแบบก๊อปปี้วงที่เป็นค่ายใหญ่ๆหลายวงที่สมัยก่อนประสบความสำเร็จ แต่ว่าอย่างว่าแหละวงจรก็เดิมๆ มีแค่เพิ่มปริมาณ พอมีเยอะแล้วไปเจอกับมาตรฐานที่พวกรุ่นพี่เขาทำไว้สูง ก็เลยมองว่าของใหม่ก็มีดีแค่หน้าตา แต่ว่าไม่น่าตื่นเต้น เหมือนกับว่าผู้ชมส่วนใหญ่อะเริ่มจะเบื่อกับจุดเดิมๆ ประกอบกับพวกศิลปินเก่าๆที่มีชื่อเสียง พอหมดสัญญาก็แยกตัวออกไปดำเนินงานเอง ทำให้พวกหุ้นเพลงของบริษัทค่ายใหญ่ๆในเกาหลีตอนนี้เริ่มตกลงเรื่อยๆ ก็เลยเป็นการซ้ำเติมให้อุตสาหกรรม K-pop ยิ่งแย่ลงไปใหญ่ และตอนนี้เหมือนจะเป็นช่วงของการปรับตัวอุตสาหกรรมเพลงด้วย พวกค่ายใหญ่ก็ต้องพยายามเพิ่มมูลค่าของตัวเอง ส่วนวงที่มีอยู่ก็ต้องสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คนเนี่ยสนใจเพิ่มมากขึ้น ส่วนพวกค่ายเล็กก็อาจจะต้องรวมตัวกันเพื่อแย่งทรัพยากรบางอย่าง ส่วนศิลปินเบอร์ใหญ่ที่แยกตัวออกไป ก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องจัดการต่างๆด้วยตัวเอง ซึ่งฉันคิดว่า K-pop ในช่วงหลังๆเนี่ยไม่ปั่นเหมือนกับสมัยพวกรุ่นพี่เลย บางคนค่ะก็มองว่ากระแสเพลง K-pop เนี่ยมีผลงานออกมาเยอะมากจนเกินไป จนดูเกลื่อน เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีค่ายเพลงแบบเยอะมากๆ พอมีกลุ่มหนึ่งดังก็มีอีกกลุ่มหนึ่งทำตามๆกัน ส่วน character ที่ออกมาแล้วก็คล้ายๆกันเลย เหมือนกับยิ่งทำออกมาคุณภาพดันลดลงด้วยซ้ำ วนๆไปไม่มีอะไรแปลกใหม่ ส่วนสาวๆก็เน้นแบบสวยหุ่นเพรียว เน้นรูปร่างนุ่งออกมาสั้นๆ ส่วนผู้ชายก็เน้นหล่อตี๋แล้วก็ต้องมีซิกแพค ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องออกมาในรูปแบบเต้นกลุ่มด้วยนะ แล้วก็มีคำสร้อยเป็นภาษาอังกฤษ คือในเพลงเนี่ยเหมือนกับวนอยู่แค่นี้เอง ดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกซีรีส์จีน เกมจีน หรือว่าเพลงวงของพวกญี่ปุ่นเนี่ยดูน่าสนใจมากกว่าเยอะเลย บางคนค่ะก็บอกว่าตอนเนี้ย K-pop อะเริ่มจะซาแล้ว แต่จริงๆไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าต้องยอมรับมากกว่า อยู่มาได้นานกว่า ยี่สิบ ปีนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าญี่ปุ่นกำลังกลับมา ส่วนจีนก็เริ่มจะโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้น จากสมัยก่อนมีคนดูหนังจีนแค่เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น บางคนก็ฟังเพลงจีน แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้ไหมว่ามีคนฟังเพลงจีนดูหนังจีนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่มองตอนเนี้ยคิดว่าเพลงร็อกไทยอ่ะก็ดูโอเคเหมือนกันนะ เคยมีจุดพีคที่รุ่งเรืองสุดๆในยุค สองพัน แต่ว่าทางรัฐบาลไทยไม่ค่อยดันเนี่ยสิ บางคนค่ะก็บอกว่าซีรีส์จีน โดยเฉพาะพวกซีรีส์ย้อนยุคตอนเนี้ยมาแรงมากๆ แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยพล็อตเรื่องแอบง่อยไปหน่อย ต้องบิดต้องดัดให้ผ่านซะก่อน แต่ว่าเรื่องไหนถ้าเกิดงบเต็มๆแล้วก็โอ้โห ดาราฉากแซงซีซีซีจีนี่อลังการมากๆ พวกงานย้อนยุคเกาหลีเนี่ยเทียบไม่ติดแบบขาดกระจุยเลยแหละ ถ้าเกิดดูเนื้อเรื่องเอาบทมาเทียบกันล้วนๆนะ เกาหลีเนี่ยปากมอมเลยแหละ คนอาเซียนเวลาเขาจะดูเขาก็พิจารณาจากหลายๆอย่างรวมกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าซีรีส์เกาหลีสมัยก่อนชอบมาจ้างพวกอินฟลูเอนเซอร์จ้างเพจให้อวยแล้วก็โปรโมตต่อเนื่อง บางเรื่องเนี่ยอวยดีๆ พอไปดูจริงๆโอ้โหไม่ได้เรื่องเลย เทกลางเรื่องบ่อยมากๆ ซึ่งซีรีส์เกาหลีเขาจะทำออกมาแบบตอนไม่ค่อยมีเยอะมาก ดูและกระชับ แต่ว่าพวกนักร้องเกาหลีเนี่ยสิ ไม่รู้จะตามวงไหน มีเยอะเกินไป แถมที่ออกมาก็ยังเด็กๆกันทั้งนั้น คือรู้สึกว่าเด็กเกินไปแล้วก็ไม่อินเลยอะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเท่าที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่วงนะ บางคนค่ะก็มองว่าที่จะมาแทนซีรีส์เกาหลีเหรอ เราอะชอบดูซีรีส์อินเดียนะ เป็นแก๊งงู โอ้โห คนก็สู้กัน แล้วก็แบบหนังเนี่ยค่อนข้างจะแหวกแนว ถ้าใครลองดูซีรีส์อินเดียแล้วล่ะก็ไม่แน่นะ อาจจะมาแทนซีรีส์เกาหลีก็ได้ บางคนค่ะ บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยชอบนักร้องเกาหลีมาก สมัย Girl Generation นู่นแน่แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเหมือนกับว่ามีออกมาวงใหม่ๆ เหมือนซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยตอนที่เดบิวต์เนี่ยการแข่งขันในประเทศเขาก็สูงมากๆเลยนะ ถึงแม้จะพยายามดึงต่างชาติเข้ามาในวง แต่บางวงดูแล้วก็ไม่ปังอยู่ดี บางคนค่ะ ก็มองว่าในส่วนของซีรีส์เกาหลี เนื้อหาดราม่าวนๆแบบเดิมไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ ไม่เหมือนกับตอนนี้ตลาดจีน เขามีกำลังทุนมากกว่า ส่วนเรื่องเกิร์ลกรุ๊ปโอ้โห เปลี่ยนหน้าไวจนคนจำไม่ทัน พอดังก็แยกวง สลายวงเร็วเกินไป ส่วนดาราหน้าใหม่ก็ดันไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ บางคนนะคะก็มองว่าตอนนี้ทุกๆประเทศหันมาทำอุตสาหกรรมสื่อสู้กับเกาหลีเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นจีนหรือแม้แต่อินเดีย ซึ่งตอนนี้จีนเขาส่งออกซีรีส์เยอะมากเลยนะ อินเดียก็มีการทำหนังให้สอดคล้องกับสังคมยุคสมัยมากขึ้น ไม่ได้มีแต่แบบเต้นแบบเดิมแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ฉันคิดว่ากระแสต่างๆเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างจะเร็ว สมัยก่อนก็ชอบฟังวงเดิมๆ แต่ว่าทุกๆวันนี้นะ ดูไปเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าในสื่อโซเชียลเนี่ยมีเพลงใหม่ๆมาเยอะมากๆ บางคนนะคะก็มองว่าหนังเกาหลีเองนี่แหละ ตอนนี้ทำออกมาแทบจะล้นตลาดอยู่แล้ว เนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องเดิมๆ ส่วนเพลงเน้นเพลงเร็วซะเยอะ ภาษาเกาหลีส่วนหนึ่ง เพลงช้าสบายๆ สมัยนี้ก็ไม่เห็นมีเลย แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าทำไมพวกเพลงเกาหลีจะต้องมีท่อนแรปด้วยอะไม่มีแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นท่อนที่แบบไม่มีเสน่ห์เอาซะเลย บางคนบอกว่าอุ้ยอะไรจะมาสู้ลูกทุ่งเมืองไทยได้ ดังตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีก่อน จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังโด่งดังอยู่เลยจ้ะ ไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มเติม แต่ว่าหลักๆเนี่ยเป็นแนวเพลงที่แบบล้ำสมัยแล้วก็ติดหูไงล่ะบางคนก็บอกว่าตอนนี้ซีรีส์จีนเขากำลังมาแรงมากๆนะ แต่ว่ายังโชคดีที่รัฐบาลจีนเขายังไม่ได้ส่งเสริมอุตสาหกรรมสื่อมากนัก ไม่อย่างนั้นแล้วก็เกาหลีชิดซ้ายไปอย่างแน่นอน